สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องจามตามสไตล์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะน้องจามจะพามาชมนะคะรถ XLS ค่ะ ราคาอยู่ที่ 889,000 บาทนะคะ คันนี้น้องจามจะไปส่งน้องนุ่น FC จังหวัดระยองนั่นเอง เย้ โอเค เดี๋ยวน้องจามพาไปดูนะคะว่าคันนี้น้องจามแต่งสวยขนาดไหนมาดูกันเลย นี่ค่ะ ด้านหน้าของเรานะคะ น้องนุ่นก็จัดเป็นเซ็ต Raptor V6 นะคะ ไฟ LED ตรงนี้น้องนุ่น request ขอเป็นสีขาวนะคะ พี่จามนี่ก็คือสวยมากคันนี้ แล้วก็ติดตัวนูนนะคะ Ranger ตรงนี้นะคะ สวยไหมล่ะ มาต่อด้านข้างกันเลยค่ะ ด้านข้างของเรานะคะ นี่เป็นคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ ก็อยู่ในเซ็ต Raptor ของเขานั่นเอง โอเค คันนี้นะคะ จับคู่มากับยางโตโยนะคะล้อแม็กขอบ 20 นะคะ ยาง 275/55 นะคะ อันนี้ก็ถามแคมเปญได้นะคะ คันนี้นะคะไม่ยกนะคะ นี่ไม่ยกก็จะเป็นแบบนี้เลย น้องนุ่น request ว่าไม่เอายกค่ะมันสูง พี่จามก็จัดให้เลยค่ะ นี่มาต่อด้านข้างกันเลยค่ะ พี่จามก็ติดให้ก็คือเบ้ากันรอยนะคะ แล้วก็คิ้วกันสาดนะคะ นี่น้องนุ่น request เลยอยากได้มากเลย roll bar อันนี้ roll bar Outlander นะคะ ที่พี่จามติดให้ ติดมาพร้อมสติกเกอร์ Raptor ด้านหลังอีกนะคะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะ พี่จามก็เปลี่ยนไฟท้ายเป็น LED ให้ด้วยค่ะ นี่แล้วก็มีครอบไฟท้ายด้วยนะคะ กระบะท้ายก็จะมีฝาครอบท้ายกระบะนะคะ แล้วก็ตัวนูน Ranger ที่ฝาท้ายกระบะนะคะ สวยมากคันนี้ก็คือ perfect มาก นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่จามพาไปดูภายในนะคะ ว่าสวยแค่ไหนมาดูกันเลยค่ะ มาต่อภายในกันเลยค่ะ ภายในคันนี้นะคะ พี่จามก็ติดเบาะหนังเพิ่มเติมเข้าไปให้ด้วยนะคะ น้องนุ่นเลือกเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายโชว์สีส้มนะคะ สวยมากเลยคันนี้นี่นะคะ จอนะคะก็ให้มาถึงขนาด 10 นิ้วกันเลยทีเดียวคันนี้ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเช่นเดิมนะคะ นี่จอเป็นดิจิตอลด้วยนะคะ แล้วพี่จามก็ติด scuff plate ด้านข้างให้น้องนุ่นด้วยนะ อันนี้ของแท้จากศูนย์เลยนะคะ เป็นกันรอยนะคะ เดี๋ยวจามพาไปดูรอบๆรถอีกรอบนึงดีกว่า สวยแค่ไหนมาดูกันเลย
レモンスカッシュ溶けた氷かき混ぜて無言の時間数えるだけね。
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่จามนะคะ มาส่งรถให้น้องนุ่นที่ถึงระยองเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่จามจะสัมภาษณ์น้องนุ่นนะคะ ว่าออกรถกับพี่จามเนี่ยค่ะ ยากไหมมาสัมภาษณ์น้องนุ่นกันเลยค่ะ น้องนุ่นคะพี่จามขอเครดิตนิดนึงนะคะอันนี้นะคะ น้องนุ่นเจอพี่จามที่ไหนคะ
เจอในเพจ Facebook ค่ะ
แล้วจัดไฟแนนซ์กับพี่จามยากไหมคะ
ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ง่ายมากค่ะ
อ่าฮะถ้าเกิดคะแนนเต็ม10ให้พี่จามเท่าไหร่คะ
10ไปเลยค่ะ
เย้ อันนี้พี่จามก็มาส่งน้องนุ่นถึงหน้าบ้านเลยนะคะ นี่นะคะน่ารักมากเลย อันนี้ก็คือรถสวยถูกใจไหมคะ
ถูกใจมากค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่จามขอตัวไป present รถให้น้องนุ่นดูก่อนนะคะ ว่าคันเนี้ยแต่งอะไรกันบ้าง เดี๋ยวดูในคลิปนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ラングラスには青く煙るホライゾン。せめて最後にあなたの瞳見せてほしい。